งามตามธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ เป็นเพจ Facebook นะคะของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันบันทึกเอาไว้ได้ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ตกใจพอสมควรนะคะที่เห็นเยอะมากมาย คือในภาพเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าของจริงเนี่ยเขาบอกโอ้โหโผล่กันมาเยอะแยะเลยนะคะ นับได้เนี่ยเป็นร้อยร้อยตัวเลย ซึ่งขณะที่กำลังลาดตระเวนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่นะคะลาดตระเวนตรวจความเรียบร้อยของน่านน้ำซึ่งเป็นภาพของฝูงวาฬเพชฌฆาตดำเนี่ยแหละค่ะกว่าร้อยตัว ที่กำลังแหวกว่ายอวดโฉมนะคะ เหมือนว่าโชว์ให้เห็นว่าแหมอยู่ตรงนี้นี่สุขสบายดีมีความสุขนะคะ สภาพแวดล้อมตรงนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆ เขาเลยมาอวดโฉมแบบนี้ หรืออยากจะมาทักทายนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่มาให้กำลังใจหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะ มาอวดโฉมที่เกาะเมียงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันค่ะ ซึ่งวาฬเพชฌฆาตดำเนี่ยพฤติกรรมเลยนะคะ จะอยู่รวมกันเป็นฝูง ชอบกระโดด มักรวมฝูงอยู่กับโลมาปากขวดค่ะ หรือว่าโลมาชนิดอื่นๆ ซึ่งการเห็นฝูงวาฬดังกล่าวเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกไป มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ค่ะ ที่ตรงนี้ถือว่าโอ้โหต้องได้รับการชื่นชมนะคะ เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยก็น่าจะช่วยกันดูแล ถึงได้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ อย่างไรก็ตามทางกรมเองเนี่ยอยากขอประชาสัมพันธ์นะคะ หากพบเจอวาฬและก็โลมาแน่นอน ระมัดระวังเรื่องของการเดินเรือนะคะ ไม่ใช่พอเห็นแล้วโอ้โห บอกเจ้าหน้าที่ขับเรือไปใกล้ๆไปใกล้ๆต้องรักษาระยะห่างนะคะ เพราะว่าเรือเองเนี่ยพอเข้าใกล้มากๆ วาฬตกใจตกใจไม่พออาจจะไปโดนวาฬเขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ ที่สำคัญถ้าเราอยากเห็นภาพสวยงามแบบนี้อยู่อยากให้ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติทางทะเลกันด้วย ต้องบอกวาฬเพชฌฆาตดำเนี่ยถ้าเป็นเพศผู้นะคะ ยาวถึงหกเมตรนะ เพศเมียยาวห้าเมตร หนักประมาณสองตันค่ะ ถ้าลูกแรกเกิดนี่ก็ตัวใหญ่เลยนะ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดหนึ่ง อ่า สองจุดหนึ่ง เมตรค่ะ คือตัวจะใหญ่ยาวมาก แล้วก็ลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับวาฬร่องครีบสั้นต่างๆนะคะ ต้องดูด้วยแล้วลักษณะคือลำตัวเนี่ยเขาจะเป็นสีดำส่วนคางท้องเนี่ยจะเป็นสีเทาจางๆค่ะ
ครับ